MG Maxus 7 นะครับ เป็นรถตู้ไฟฟ้าคาดราคาไม่เกิน 2 ล้านด้วยครับ จะเป็นรถตู้ที่ถูกที่สุดเลยก็ว่าได้เลยมั้งนะครับ แล้วก็มีความหรูมากๆ มาไทยมอเตอร์โชว์ 2024 นี้แล้วครับ มีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เจ้าตัว MG ก็มีขาย Maxus ที่เป็น Maxus 9 ไปแล้วเนาะ ตอนนั้นคันนั้นก็ปาไป 2 ล้านกว่า 2 ล้าน 4 เลยเนาะ อันนี้เรามาดูคันนี้ถูกกว่าด้วยนะครับ อย่างแรกเลยเราไปดูที่ขนาดตัวถังดีกว่าครับ เจ้าตัว Maxus 7 คันนี้ยาวอยู่ที่ 4,907 มิลลิเมตร กว้าง 1,885 มิลลิเมตร สูง 1,756 มิลลิเมตรครับ และระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,975 มิลลิเมตร ขนาดจะเล็กกว่าเจ้าตัวที่เขาขายไปแล้ว เล็กกว่าเจ้าตัว Maxus 9 เนาะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้จะราคาถูกกว่านะครับ คาดว่าไม่เกิน 2 ล้านบาทด้วยนะครับ รอติดตามกันได้เลย คราวนี้มีรถตู้ไฟฟ้าราคาดีๆมาแล้ว เพื่อนๆหลายคนแบบสนใจเจ้าตัวรถตู้ที่เป็นตัวนั้นแต่มัน2ล้าน4มันอาจจะแพงไปมาคันนี้ได้จับจองกันแน่นอนครับ รอบนี้ และที่สำคัญคันนี้มันไฮเทคกว่าแล้วก็สดใหม่กว่าด้วยนะครับ ภายนอกคล้ายกับเจ้าตัว MG Maxus 9 เลยเนาะแต่เล็กกว่านะครับคันนี้แต่มีความหรูหรามากกว่าด้วย ดูที่กระจกได้เลยนะครับ กระจกจะเป็นแบบกล้องแล้วด้วยครับ ที่เปิดประตูก็เป็นแบบซ่อนมีความหรูหรามากกว่าจริงๆด้วย และนี่คือมุมมองภายในครับ ดูกว้างมาก และสดใหม่กว่าจริงๆครับเพราะดูจากจอแล้วจอยาวทั้งแถบมาแบบนี้เหมือนกับแบ่งจอ 3 จอติดกันเลยครับ แล้วก็มีหลังคาไม่แน่ใจว่าเป็นหลังคาแบบแก้วเต็มบานแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบเปิดได้นะครับนี่ก็ต้องรอดูเนาะด้านในมีจอขนาดใหญ่ไว้ดูหนังในรถชิวๆได้เลยด้วยนะครับ อันนี้นี่เจ๋งมากๆ มีจอใหญ่ขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆ และด้านในรถก็มีแบบไฟ ambient light สร้างบรรยากาศสวยๆ งามๆด้วย ดูฟังก์ชันเบาะก่อนดีกว่าครับ สามารถเลื่อนได้อิสระมากๆ คือดีจริงๆ แล้วก็มีลำโพงของ UBL ด้วยนะครับ อันนี้คือยังหรู และยังมีตู้แช่ให้ด้วยครับ รวมถึงมี USB ให้ใช้งานภายในรถด้วยครับ ในส่วนของสเปคมี 2 รุ่นย่อยเนาะ เท่าที่รู้ตอนนี้มี Standard เนาะ พละกำลังที่ 245 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ 77 กิโลวัตต์อาวครับ และวิ่งไกล 527 กิโลเมตร top speed อยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของ Long Range นะครับ ตัววิ่งไกลเนาะ พละกำลังอยู่ที่ 245 แรงม้าเท่ากันนะครับ แรงบิด 350 นิวตันเมตรเนาะ แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นคือ 90 กิโลวัตต์อาวทำให้ได้วิ่งไกล 605 กิโลเมตรต่อการชาร์จ top speed เท่าเดิม 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในส่วนของการชาร์จไฟเนาะ หัวชาร์จจะเป็นแบบ Type 2 กับ CCS Combo การชาร์จที่เป็น AC นะครับ รองรับอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็การชาร์จกระแสตรง DC Fast Charge สูงสุดคือ 120 กิโลวัตต์ ซึ่งการชาร์จก็อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะเพราะราคาไม่ได้แพงด้วย ระบบจ่ายไฟก็จะมีแบบที่เป็น V2L 2.2 กิโลวัตต์มาให้นะครับ จ่ายไฟจากรถนะครับออกมาใช้ สีตัวถังมีเลือกด้วยกัน 4 สีเลยครับ มีสีดำ สีเขียว สีขาว แล้วก็สีเทา หลังคาดำอีกด้วย เจ้าตัว MG Maxus 9 คันนี้นั้นเตรียมที่จะมาไทยในงานมอเตอร์โชว์ 2024 คือปลายเดือนที่จะถึงนี้นะครับ อีกแค่อาทิตย์ 2 อาทิตย์เองครับ ลุ้นตามเลยนะว่าราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท เรามาดูนะครับว่าจะเปิดตัวเปิดขายในงานเลย หรือว่าเอามาโชว์ก่อนแล้วไปเปิดปลายปี อันนี้ต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารมาอัปเดตเพื่อนๆสำหรับรถ EV เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ